นอกจากนั้นแล้วท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็เป็นห่วงเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวของวีรบุรุษที่เสียสละชีวิตในการปกป้องอธิปไตยของไทยในครั้งนี้ด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการทุกส่วนราชการค่ะเร่งให้ความช่วยเหลือครอบครัววีรบุรุษผู้เสียสละชีวิตทุกนายให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกสให้ความช่วยเหลือลูกค้ากรณีทหารหรือตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกัมพูชารวมถึงบิดามารดาหรือคู่สมรสนะคะโดยให้ธนาคารยกหนี้ในส่วนของต้นเงินกู้ทุกสัญญาและยกหนี้ในส่วนของดอกเบี้ยค้างรับและดอกเบี้ยปรับทั้งจำนวนเป็นกรณีพิเศษนะคะซึ่งทางนายฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ก็ให้ข้อมูลเรื่องนี้ว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีตราดและจังหวัดสระแก้วนะคะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยของประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรลูกค้าของทางธนาคารซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีครอบครัวของธนาคารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เป็นลูกค้าธกสดังนั้นเพื่อให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์ลูกค้าธกสแล้วก็เป็นการลดภาระเพื่อให้สามารถที่จะดำรงชีพต่อไปได้อย่างมั่นคงนะคะคณะกรรมการธนาคารโดยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการธกสก็มีมติในที่ประชุมเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ความช่วยเหลือลูกค้ากรณีทหารหรือตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชดที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งเป็นลูกค้าธกสรวมถึงให้ความช่วยเหลือบิดามารดาหรือคู่สมรสที่เป็นลูกค้าธกสของวีรบุรุษผู้เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ก็ย้ำนะคะว่าธนาคารยกหนี้ต้นเงินกู้ทุกสัญญายกหนี้ดอกเบี้ยค้างรับและดอกเบี้ยปรับทั้งจำนวนภายใต้สัญญาที่ใช้แหล่งเงินทุนธกสเป็นกรณีพิเศษทั้งนี้ที่ผ่านมาธกสก็ให้ความช่วยเหลือครอบครัวทหารไปแล้วจำนวนเจ็ดรายค่ะส่วนการที่นายกรัฐมนตรีสั่งการทุกหน่วยเร่งช่วยเหลือนะคะกระทรวงยุติธรรมโดยสำนักงานยุติธรรมจังหวัดก็เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเร่งด่วนโดยสั่งการให้สำนักงานยุติธรรมจังหวัดในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านสิทธิและกฎหมายแก่กำลังพลและครอบครัวผู้เสียหายทันทีกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์พักพิงเพิ่มเป็นเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดมีผู้เข้าพักรวม สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนจัดทีมดูแลทั้งด้านการแพทย์และสาธารณสุขหมุนเวียนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจัดกิจกรรมคลายเครียดให้กับประชาชนเฝ้าระวังควบคุมโรคและอนามัยในศูนย์อพยพและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ส่งทีมพม.ใกล้คุณจังหวัดบุรีรัมย์ไปร่วมกับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ดูแลผู้อพยพจัดตั้งโรงทานครัวพม.บุรีรัมย์ให้การช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในครั้งนี้ด้วยค่ะ